จะมาพามาเบิ่ง ปั้มดิสเบรกของปลอมนะครับแต่ว่ามันก็ใช้ได้งานได้อยู่ แต่ว่าเป็นของปลอมมึงสีมันแตก นะครับสีมันจะต่างกันของจริงแล้วก็โลโก้มันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ สังเกตว่า โลโก้จะอยู่ตรงกลาง แต่นี่มันคือของปั๊มนะครับของ ลอกเลียนแบบมานะครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งของแท้มันเป็นแบบนี้ นี่
ไปอีกละซัก
ของแท้มันอยู่หม่องนี้
นั่นๆๆ
โลโก้ นี่ สีจะบ่แตกนะครับ ผมใส่มาประมาณ20กว่าปีละ อันนี้มันของแท้นะครับ สีจะไม่แตกแล้วก็มีสีต่างกันเนาะ สีมันจะต่างกันอยู่ แนมมือเอาดีๆนะครับ ถ้าให้ดีที่สุดก็คือไปซื้อของมือสองเอามาใส่นะครับแนมมือมี กับตัวนี้
ก็บอกหอยไปเทถิ่มเลย แล้วไปเทลงหนองเลยบ่
สังเกตมึงเอาถ้าซื้อของมือ สร้างมาเนี่ยส่วนหลายคือของปั๊มมา นี่ของปั๊ม ขอบคุณที่รับชมเดี๋ยวพามาเบิ่ง งานแท้